โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแกล้งคนใน AZAR นะครับ คือแบบว่าเขาพูดอะไรมาผมก็จะพูดเหมือนเขานะครับ แบบพูดแบบยังไงล่ะ พูดตามเขาอ่ะ พูดตามนะครับ ปั่นมาดูกันว่าจะเฮียใจเกรียนสักแค่ไหนครับ มาดูกันเลย คนแรก
โอ้
โอ้
ทักมาบอกก่อนนอนบอกฝันดีนะ
ฟันดีรักหน้าคนดีแบบนี้ตลอด
<laughs>
<laughs>
นิสัยไม่ดีพูดตาม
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 นิสัยไม่ดีพูดตามนิสัยไม่ดีพูดตาม
นิสัยไม่ดีพูดตาม นิสัยไม่ดีพูดตาม <laughs>
อ้าวหัวเราะไม่เหมือน
เอาหัวเราะไม่เหมือน
หัวเราะไม่เหมือนเลย
หัวเราะไม่เหมือนเลย
พูดก็ผิด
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 ลุงตู่เมื่อไหร่จะออก
<laughs>
ไม่พูดตาม
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยครับ ชื่ออะไรเนี่ยครับ
เลยครับ
อ๋อไม่เห็นหน้าเลยครับนี่
ไม่เห็นหรอก
อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้พี่ อันนี้พี่เล่นในคอมเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่างๆอะครับ เลยแบบไม่มีอะไรทำก็เลยมาปั่นคน
อ๋อ
ครับครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
เด็กดัดฟันสวยอ่ะ
เด็กดัดฟันสวยอ่ะ
<laughs> ได้
ใช่
พูดตามด้วย
พูดตามด้วย
หล่อแล้วเนี่ยเราอ่ะ
หล่อเนี่ยเราอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ปั่นปั่นดีงั้นเนี่ย
ปากดีไง
ปั่นปั่นไม่ใช่ปาก
ไม่หรอกพูดชัดๆหน่อยครับ
อ๋อปั่นปั่นดีเหมือนกันนี่เราอ่ะ
ปั่นดีเหมือนกันในเราอ่ะ
เออเอาสักหน่อยไม่ล่ะเนี่ยสักหน่อยว่า
อะไรอะครับน่ะ
เนื้อ
เนื้ออะไรอะครับ สิ้นหมูเหรอ
กัน กัน มีละกัน มีกันละกัน
กัน มีกันและกัน
กัญชา
กัญชา
รู้จัก
อ๋อ
กัญชาเนี่ยกัญชา
ครับพี่ทำไมต้องเสพเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้เซฟ
พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่ขาย โอ้นี่มีไม้ด้วย cast เกมด้วยเหรอ
ไม่ครับ เป็นไมค์แบบเรียนออนไลน์อ่ะพี่
อ๋อเรียนออนไลน์
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเอ้ยสู้ๆหนู สู้ๆ
ไป
ไม่ใช่
ไม่น่าแล้ว ไม่เอาเลย
ไม่เอา
เอาไม่เอาเลย
<laughs> โอเคครับพี่บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวโดนแทนเนี่ย บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายอย่างนี้ดิ
เฮ้ยพี่อย่าเติมเยอะนะครับพี่
เดี๋ยวเติมทั้งวันแล้ววันนี้หลุดแล้ว
สายตาพี่เริ่มไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ ผมดูทรงละ
โอ้ยพี่อยากความสดใสดูเสื้อเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ไหวเลยคนดู โอ้ย
นี่ครับ แจ๋วอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มมันบอกกูเนี่ย
แจ๋วอย่ายิ้ม
ยิ้มหยังยิ้มหยังอุ้ย
เดี๋ยวแต่ตัวไอ้อะ
อีดอก สวัสดีค่ะ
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 พามพาม
พามพามอ่ะ ไม่ได้หล่อเลย
Hello, what the fuck, fuck you, fuck you.
ฮัลโหล what the fuck you fuck you โอ้โห ไม่ไหวเลยครับเนี่ย
อย่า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 
เสื้อมีอะไรโอ
อันเชียร์สียังไงครับ
เสื้อสียังครับ
เสื้อนะสียัง
เสื้อสียังครับ
สีสี
เห็นปะ
สีฟ้า
ออกเขียวเขียวขาว
สีฟ้า
เขียวคุณไว้ไหมบุญเป็นไทยเดียวกันบ่นะ
มึงเบิ่งโปรไฟล์
เสือเนี่ยนี่หัวเมียนครับ
สีฟ้า
มัน
สีดำครับผม
เออดำเออ
เสื้ออ้ายอ่ะสีดำเสื้ออ้าย
เออสีไอ้สีดำเสียตัวสีหยัง เรียนอยู่ไส
สียังไหมครับ สียัง
เรียนอยู่หยังเรียนอยู่ไสเรียนอยู่ไส
ยัง
สีเขียว
<laughs> อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
ไอ้ยะ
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 โอเคโอเค
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เรียนรอดอเหรอ
อ้าวทำไมรู้ครับ
ตามโปรไฟล์เลยพี่
อ๋ออันนี้ไม่ได้เรียนครับผมก๊อปเข้ามาครับ
ใช่เหรอ
อ๋อผมก๊อปเข้ามาครับ
เรียนยากไหมพี่ผมอยากรู้เฉย
รอดอเหรอครับก็ไม่ยากครับ
ๆผมเพิ่งขึ้นปีหนึ่งไงผมอยากรู้เขามีแบบเรียนรอดออย่างเงี้ย
อันนี้เพิ่งขึ้นปีหนึ่งเหรอ
ครับพี่
อันนี้ผมอยู่ก็อยู่ปีหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ มันเรียนไม่ยากเนาะ
มันเรียนไม่ค่อยยากครับไม่ค่อยยากแต่ไม่เท่าทหารหรอกครับทหารยากกว่า
อ๋อครับ
ครับผมอายุ12 ปีเองอะตอนนั้น
ฮะ
12ครับแต่ว่าผมแบบเลื่อนขึ้นไปอะ กระโดดอะ
โอ้โหกระโดดไกลนะเนี่ย
ไกลนะครับกระโดดไกล
ไปแล้วครับเจอกันครับ
อะไรวะ
อะไรให้ไอ้เหี้ย ด้วยคนอย่างนี้
อ้าวสวัสดีพี่แซคซุมแพครับสวัสดีครับ อ้าวพี่แซคซุมแพนี่เฮ้ย เฮ้ย
พี่สู้จักกูอ่ะ
แม่แม่ แม่เจอพี่แซคซุมแพแม่ เฮ้ย ยีด
ติดตามอัลบั้มสุดใหม่น้ำด้วยครับ
เฮ้ย แซคซุมแพตัวจริงไหมนี่ครับ เฮ้ย
แม่นี่ตัวจริงตัวจริง
เฮ้ย เฮ้ยพี่ FC พี่มากเลยครับ เฮ้ย โคตรหล่ออ่ะตัวจริงแม่งโคตรหล่ออ่ะ เฮ้ย พี่ลองร้องเพลงผมฟังหน่อยดิพี่
เพลงอะไร
เอาเพลงที่พี่แต่งพี่คิดว่าร้องเพราะที่สุดอ่ะ
เอาคำแพงคำแพงนะ
โอเคโอเคครับ โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน